เจกต์นะครับพูดที่มาถึงโปรเจกต์นี้ครับ
อ๋อ ก็ทางเดียวกับทางเอเจนซี่อะครับผม แล้วก็เอ่อ goal ของเราก็คืออยากจะนำเข้าความเป็น international มากขึ้นนะครับของ BLACKPINK ของทางเกาหลีเข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นครับผม
อ่า ขั้นตอนในการติดต่อประสานงานยากไหมกว่าจะได้ pop-up store นี้มา
ก็ค่อนข้างยากครับผม แต่ก็ได้มาจนได้ครับ
จริงๆตอนที่ยื่นโปรไฟล์ไปเราคิดไหมว่าเราจะโดนแบบว่าคัดเลือกให้แบบเพราะว่ามันต้องมีหลายส่วนภาคส่วนเข้าไปตรงนี้คุณไม่ได้รู้สึกไง
เอ่อมีคัดเลือกไหมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับในส่วนนี้ แต่ก็คิดว่าน่าจะยากเหมือนกันตอนแรก แต่ก็ process ก็ผ่านราบรื่นไปได้ครับ
อืมจะมีแรงบันดาลใจอะไรเหรอที่ถึงว่าอยากจะเอา pop-up store นี้มามาแสดงที่เมืองไทย
ด้วยความ BLACKPINK เขาเป็น globally known อยู่แล้ว เราก็อยากเอาประสบการณ์เนี้ยมาให้ทางคนไทยได้ experience กันนะครับ เป็นที่แรกเลยของโลกครับ เป็น BLACKPINK in your area Pop-up Exhibition นะครับผม
อืม
และ Store ครับ
ในส่วน exhibition มีอะไรบ้างอะครับผม
ในส่วนของ Exhibition นะครับ จะประกอบไปด้วยของ Experience เข้าไปใน Music Video ของตัว PinkVenom นะครับ แล้วก็มีพวกเอ่อเสื้อผ้าชุดแต่งกายอุปกรณ์ของ
ใช่
Music Video นะครับ ที่ประกอบอยู่
อืมอ่ะแล้วในส่วนของ pop-up อะครับมีสินค้าทุกอย่างเลยหรือว่า
Pop Up เนี่ยจะมีต่างกับตัว Pop Up ที่ผ่านมานะครับ ก็คือสินค้าเนี่ยจะพิเศษสำหรับที่นี่โดยเฉพาะเลยครับผม
ใช่เป็นแบบ limited edition
เอ่อ แล้วก็มี Limited Edition ด้วยครับ ใช่
อืมเป็นยังไงบ้างเรา
คุณนินาใน
ค่ะ
หลังจากเปิด
Blink ความ Blink ความ Blink
เปิดม่านเข้าไปดูแล้วเรา
กรี๊ดมากค่ะ เพราะว่าเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตมาด้วย
ลิง
แล้วก็นี่แบบชอบ BLACKPINK คือก่อนหน้านี้ที่เขามาเมืองไทยแบบตอนก่อนโควิด ก็คือไปดูคอนเสิร์ตสองรอบเลย แล้วก็พอรู้ว่ามี exhibition ที่นี่ก็คือแบบอยากมาดูมาก พอมาดูนี่คือตื่นตาตื่นใจมาก ถ่ายรูปเยอะมาก ใครที่เป็น Blink นี่คือแบบห้ามพลาดเลยค่ะ
กรี๊ดมาก
จริงๆมันตรงใจตามบิงของเรามันเข้าไปดูปุ๊บมันต้องมีเสื้อผ้ามีทั้งฉาก music video
ใช่ใช่คือคือตอนเดินเข้าไปทางเดินแรกเราได้ไหมเนี่ยเราได้ใช่ไหมคะ
เราได้เราได้
เดินทางเดินแรกแล้วเป็นแบบฉากเป็นซีนหนึ่งใน เอ็ม วี PinkVenom อะค่ะ อยากจะไปนั่งเป็นจีซูเลยตรงนั้นแบบ
ใช่มันเป็นฉากที่แบบว่าจีซู
ดิใช่พินเกาหลีเออแล้วเราแบบรู้สึกว่าโหยข้างในอย่างชุดที่เราชอบมากคือชุดที่โคเชล่าก็คือมีโชว์ที่นี่ด้วย
ดีดพิณ
แบบชุดที่เป็นแบบ World Tour สีชมพูที่ชอบมากก็โชว์ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ รู้สึกจะมีอยู่สี่ชุดด้วยกัน
ใช่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบเป็น Blink นี่คือห้ามพลาดงานนี้เลยมาจะต้องแบบกรี๊ดแน่นอน
จริงๆพอเราเข้าไปเราอิ่มเอมใจแค่ไหนที่ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีที่เมืองไทยที่ไอคอนก็มี
หุยดีใจเนาะใช่ไหม
ดีใจก็คือเรียกว่าชาว Blink ไทยเนี่ยมีเฮเลย เพราะว่ามาจัดที่นี่เป็นครั้งแรกของโลกด้วย
อืมใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าไปทนหนาวอยู่เกาหลีใช่ไหม <laughs> ไปที่แบบ
ใช่ค่ะ
ICONSIAM ก็คือเจอได้เลย
คือ Exclusive มาก
ใช
แล้วก็จัดถึงวันที่
่
เจ็ด กุมภาค่ะ อยากให้ทุกคนรีบมา
อ่ะอยากให้พูดถึงในส่วนของ pop-up store สินค้าที่เป็น limited เรารู้สึกยังไงที่แบบว่าบางทีมันต้องสั่ง import มาแต่อันนี้ไม่ต้องแล้ว
ใช่ใช่ limited ก็คือ limited จริงๆ มีจำนวนจำกัดค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สินค้าน่ารักมาก คือเมื่อกี้แอบจับจองไว้แล้วด้วย
นี่นี่ไงกำลังแบบเดี๋ยว
นี่ ถ้าช้าคืออดหมดนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตามไปเพราะว่าคือถ้าไปคอนเสิร์ตอะค่ะโหคิวยาวมากแล้วก็
ค่ะ ใช่ คนเยอะเราต้องไปแย่งกับเขา
ใช่พยายามจะฝากเพื่อนสั่งแบบโอ้โหก็ต้องแบบลำบากลำบนไปแย่งกับเขาแต่ที่นี่คือแบบมีขาย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือที่นี่คือของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
จริงๆพอไปดูว่าสิ่งไหนที่เรายังขาดหรือสิ่งไหนที่รู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นหรือว่าอยากจะต้องมีแล้วซื้อได้เลย
เรียกได้ว่าสินค้าที่โชว์ที่นี่ไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นสินค้าที่
อืม
Exclusive แล้วก็ Limited มาก ๆ แล้วก็บางชิ้นนะคะ เราก็เป็นสินค้าที่ของลิซ่าด้วย
ใช่
เออก็คือต้องมาดูค่ะ
เรา เราอยากได้หมวกหมวกแก๊ปเราไม่เคยเห็นเลยอะค่ะที่เป็นสี
ใช่ค่ะ
ของลลิสาใช่
ดำ ใช่แล้วก็มีเอ่อตัวที่เป็นตุ๊กตาของสี่คนน่ารักมา
ใช่ค่ะ น่ารักมา
ก
ก
เลือกเลือกถูกคนแล้วที่มายืนอยู่ตรงนี้นะ
เลือกดูคน เห็นเห็นแววตาของเราไหมคะ
เป็นประกายสีชมพูออกมา
เป็นประกายมาก
จริงๆอยากให้คุณมันนี่รีบฝากว่าให้รีบมาเพราะเดี๋ยวของอาจจะหมดบางอย่างอาจจะหมดใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ควรควรรีบมาครับผมเพราะว่าเอ่อสินค้ามี limit นะครับผมเราตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาครับ
การจัดงานนี้ใช้งบประมาณเยอะไหมครับสำหรับ
ประมาณสามสิบห้า ล้านครับผมครับ
โอ้
ทั้งหมด
สามห้าล้าน
อันนี้คือจัดเพื่อความคุ้มค่าเพื่อ
ครับ
ว่า
ธุรกิจหรือว่าเพื่อความภาคภูมิใจของเราเองว่าเรา
อืม
เรียกทั้งสองแล้วกัน
แต่จริงๆ คือเพื่อ Blink ไทยค่ะ
ถูกต้องนี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่จัดงานนี้ขึ้นมาดีใจมากเลยที่แบบมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้
คนที่อยากจะมางานนี้มีเงื่อนไขอะไรมั้งไหมฮะว่าอยากจะเข้าไปดูอะไรเงี้ย
เอ่อก็คือมาซื้อสินค้านะครับที่ Pop-up Store หนึ่ง ชิ้น แล้วก็เอ่อหนึ่งใบเสร็จมาแลก ticket ตรง reception นี้ครับผม
อืม
งานจัดถึงวันไหนวันไหนครับผม
สิบเก้าถึงเจ็ดกุมภาครับ
คือไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อ ticket อย่างเดียวคือมาซื้อซื้อของซื้อของ
ต้องเอ่อมาซื้อมาเอ่อมาซื้อของหนึ่งใบเสร็จเอาใบเสร็จมาแลกตรงซุ้มตรงเนี้ยครับหนึ่งใบเสร็จต่อหนึ่งคนนะครับ
ไม่ใช่ ก็คือเข้าสามารถ สามารถเข้าชมได้เลย
สามารถเข้าชมได้เลยครับ
จะต้องจองคิวหรืออะไรมาก่อนไหมฮะ
ไม่ต้องครับผม ก็คือมาซื้อของแล้วก็ แลกได้เลยครับที่หน้าเคาน์เตอร์
งั้นฝากเลยฮะงานนี้ครับสำหรับชาวบริไทย
ก็ฝากเอ่อชาว BLINK ไทยทั้งหมดนะครับ ให้มาร่วมงานมาดู exhibition แล้วก็มา experience ประสบการณ์ของเอ่อ BLACKPINK World นะครับที่นี่ครับ
โอเคครับเดี๋ยว insert ครับผม insert